สวัสดีครับ Puaddak Trip นะครับ ผมจะมา แนะนำว่า ควรติดสปอตไลท์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้รถไปก่อนข้างหลัง ไป โอเคครับ นี่คือไฟเดิมนะครับท่านผู้ชม ไฟดวงแรกผมจะเป็นไฟมินิ 20 วัตต์นะ นี่เป็นไงต่างไหม อันนี้แค่มินิ 30 วัตต์ขอโทษครับ ไฟมินิ 30 วัตต์ ไฟเดิมติดรถนะครับ วิ่งบนเขาเป็นไง มีรถสวนมาอย่าเพิ่งเปิด อันนี้เขาไม่ได้เปิดไฟสูงนะครับ มันเป็นรถ มุมสูงขึ้นมาก็เลยแยงตาเรา โอเค ไฟต่ำ ไฟดวงเล็กมินิ 30 วัตต์ ต่างไหม กับไฟเดิม อันนี้ยังมืดไม่มากนะ ต่อไปก็คือไฟ 60 วัตต์ แต่ผมครอบเหลืองไว้ อันนี้คือครอบเหลืองนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมผมต้องครอบเหลือง หรือว่าใช้ไฟครอบเหลืองสีเหลืองกันนะครับ เพราะว่าสีเหลืองอ่ะ มันสะท้อนกับพวกป้ายเห็นได้ชัด มากกว่าสีขาว กับเช่นเปิดตอนหมอกหนาหมอกมันจะสีขาว แล้วไฟเราสีเหลือง มันก็รถคนอื่นเขาก็จะเห็น รถเราอ่ะเป็นแสงเหลือง ก็จะสังเกตง่าย ต่างกับสีขาว สมมติว่าหมอกสีขาวแล้วคุณเปิดไฟสีขาวนะครับ มันก็กลมไปกับแสงหมอกไง เลยต้องใช้ไฟเหลือง เนี่ย ไฟเหลืองนะครับ เนี่ย มันจะ ชัดกับป้าย พวกป้ายสัญลักษณ์บอกทางเนี่ย เราดูไฟสีขาวเนี่ยครับ ไฟสีขาวกับไฟสีเหลือง ดูความต่าง อันไหนชัดกว่ากัน สีเหลืองมันชัดกว่าไง เขาเลย นิยมใช้เป็นไฟเหลือง โอเค แล้วก็ไฟสุดท้ายนะครับ คือไฟสูงของผมอ่ะ เป็นไฟ 40 วัตต์ที่เปิดใช้งานน้อยที่สุด แล้วก็มีประโยชน์มาก สถานการณ์แบบนี้แหละ เดี๋ยวลองดู ข้างหน้านะครับ ผมจะเปิดไฟตัว 40 วัตต์ เป็นไง รอข้างหน้าไปก่อน เพราะมันแสบตามาก มันฟุ้งกระจายมาก มันเป็นไฟสปอตไลท์ที่ไม่มี cut off 2ดวงข้างล่างอะที่ผมติดอะมี cut off หมดเลยนะ ตัวมินิ 30 วัตต์อะก็มี cut off แต่กดต่ำลง ส่วนตัวนี้ไฟตัว 60 วัตต์ ผมใส่ครอบเหลืองมันก็เลยแสงฟุ้งหน่อย แต่ก็ฟุ้งไม่มากนะครับ ถอดครอบเหลืองออกก็จะ cut off คมเหมือนกัน เทียบกับรถไม่มีสปอตไลท์แล้วคุณวิ่งตอนกลางคืนตอนผ่านภูเขาเนี่ย อันนี้รถเดิมๆไม่มีสปอตไลท์ดูความมืด ปุ้ม วิ่งข้ามเขาสบายมากครับ แต่ก็ควรปิดนะครับตอนมีรถสวนมา สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องปวดดากของเราด้วยนะครับขอบคุณครับผม